เอ่อวันนี้นะคะเป็นวันสงกรานต์ขอสวัสดีวันสงกรานต์นะคะวันปีใหม่ของไทย วันนี้เป็นคลิปที่เจ็ด เราจะบอกถึงเรื่อง อ่าคนที่เกิด อย่างสมมติว่าเลขเจ็ดตัวนี่มันมีเจ็ดตัวใช่ไหมแต่บางคนเกิดเดือนแปดเนี่ย มันก็เลยเลยเจ็ดเป็นหนึ่งใช่ไหม เกิดเดือนแปดเนี่ยเราจะนับยังไงอะไรเงี้ยวันนี้เราจะมาบอกถึงตรงนี้แหละให้ให้รับรู้ไว้ว่า ถ้าคนเกิดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเนี่ย มันจะต้องนับยังไงนะ วันนี้ก็อย่างอย่างที่บอกมาเนี่ยก็เอาวันเดือนปีเกิดของลูกค้าอีกรายหนึ่งมาเป็นตัวอย่าง ให้รู้ว่าการที่จะนับคนที่เกิดเดือน แปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเนี่ยเขานับกันยังไงอย่างเกิดเดือนหนึ่งก็เลขหนึ่งถูกไหมเกิดเดือนสองก็เลขสองเกิดเดือนสามก็เลขสามเกิดเดือนสี่ก็เลขสี่เกิดเดือนห้าก็เลขห้าเกิดเดือนหกก็เลขหก เกิดเดือนเจ็ดก็เลขเจ็ดแต่เกิดเดือนแปดเราจะใส่ไว้ตรงตนุอะใส่ใส่ยังไงตรงตนุเนี่ยเราก็ต้องใส่เป็นเลขหนึ่งเพราะว่าเราจะใส่เลขแปดไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันเรียนเลขเจ็ดตัวไม่ใช่เลขแปดตัวถูกไหม แต่ว่าเราก็ต้องมีกำกับเลขแปดแปลว่าที่เขาเกิดเดือนแปดเนี่ยไว้ข้างๆเพื่อเราจะได้รู้ว่า เวลาเรานับตรงลงมาข้างล่างเนี่ยอย่างสมมติว่านับ แบบว่าที่ยังไม่ได้นับเดือนแปดเข้าไปเนี่ยเราสมมุติเขาเป็น อ่าเลขหนึ่งเราก็ต้องนับ อย่างแถวแรกเนี่ยนะอย่างอย่างอย่างอันเนี้ยแถวแรกเนี่ยอันนี้จะมาสอนให้นับเดือนแปดถึงเดือนสิบสองอะนะเพราะว่าเดือนแปดถึงเดือนสิบสองเนี่ยมันจะได้รู้ว่าลงยังไงเพราะว่ามันมันมีแค่เลขเจ็ดตัว แต่ว่าเราวันนี้เราก็มาสอนให้ว่าถ้าเกิดว่าเดือนแปดเราต้องเอาตัวตนุเนี่ยแถวกลางเนี่ย เป็น เลขหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเดือนเก้าตรงตนุเนี่ยเพราะว่าแถวเดือนนะอันนี้แถวที่สองนี่เป็นแถวเดือน แถวแรกเนี่ยเป็นแถววันวันเกิด แถวที่สองเป็นแถวเดือนเกิดแถวที่สามเป็นแถวปีเกิด แต่ว่าคนน่ะมันเกิดเดือนอะไรเดือนอะไรเดือนอะไรอย่างเงี้ยบางคนเกิดเดือนแปดอย่างเช่นดวงดวงเนี้ยเกิดเดือนแปดเราก็ต้องใส่หนึ่งลงไป ใส่หนึ่งลงไปแต่กำกับแปดไว้ข้างๆเราก็มานับว่าเนี่ยหนึ่ง ตรงวันเกิดสอง อ่าเลขหนึ่งอีกตัวหนึ่งตรงเดือนเกิดก็เป็นสอง ตรงเลขแถวที่สามเป็นปีเกิดเนี่ยเป็นเลขสามก็คือรวมแล้วได้ห้า แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะ นับแบบมีเศษ แล้วเราจะได้เอ่อ เราจะได้ว่าเขาเศษอะไรเศษอะไรเนี่ยดีหรือไม่ดี ตรงเศษนี่ก็สำคัญนะ เรา เรามาดูว่าเนี่ยถ้าเราบวกลบ บวกบวกกันแล้วเนี่ยนะตามเลขเจ็ดตัวเนี่ยอันนี้เราจะได้ห้าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เราต้องนับเลขเดือนเกิดที่เป็นเดือนแปดเนี่ยว่าแปด ข้างบนหนึ่งเป็นเก้าข้างล่างสามเป็นสิบสองเขาจะเกิดเศษสองเลยนะดวงดวงเนี้ยนะจำไว้เลยนะ ถ้าเกิดเกิดเดือนเก้าเนี่ย เกิดเดือนเก้าเนี่ยเดือนตรงเดือนเกิดก็ต้อง เรา เขียนไว้เลขสองแต่ว่าตัวข้างๆเราก็ต้องเขียนไว้เลขเก้า ถ้าเกิดเดือนสิบ ตรงเดือนเกิดเนี่ยตรงตนุเนี่ยเราเขียนไว้เลขสามอ่ะข้างๆเราต้องเขียนว่าเลขสิบ เราจะได้รู้ว่าเราบวกลบคูณหารลงมาได้เศษเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเขาเกิดเดือนสิบเอ็ดเราเขียนเลขสี่ตรงตนุ ใช่ไหมเลขสี่คล้ายๆเลขเลขเอ่อคล้ายๆว่าเขาเกิดเดือนสี่แต่ไม่ใช่เขาเกิดเดือนสิบเอ็ดแต่ว่ามันต้องเขียนว่าเลขสี่ เพราะว่ามันไม่มันเป็นเลขเจ็ดตัวไม่ได้เลขสิบตัวหรือเลขสิบเอ็ดตัว เราก็ต้องเขียนเลขสี่แล้วกำกับตัวข้างๆไว้ว่าสิบเอ็ดถ้าเกิดเดือนเลขสิบสอง ถ้าเกิดเดือนเกิดเดือน สิบสองตัวแถวกลางที่เป็นเดือนเกิดก็ต้องเขียนว่าเลขห้าแต่จริงๆแล้วเป็นเลขสิบสองต้องเขียนข้างๆไว้สิบสองเราจะได้บวกลงมาเนี่ยรู้ว่าเขาตกเศษอะไรอย่างเช่นดวงเนี้ยเขาเกิดเดือนแปด เขาก็ต้องเป็นคนเศษสอง เศษสองเนี่ยนะมันเศษสองเนี่ยนะคือจริงๆแล้วตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยเป็นอะไรที่ว่า ค่อนข้างที่จะไม่สบายเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรอยู่เรื่อยๆอ่ะตั้งแต่เล็กตั้งแต่คลอดมาเลยอ่ะเป็นนู่นเป็นนี่อ่ะ เขาบอกว่าเศษสองเนี่ยนะมันจะคลองไข้มีโรคร้ายรับประจำอยู่ยา จะหาทำจนแก่ทุจนแก่แท้จนแก่ตัวน่ะเศษสองนี่นะมันจะเป็นโรคนู่นโรคนี่โรค เอ่อไม่สบายเดี๋ยวปวดหัวตัวร้อนเด็กๆต้องไปหาหมอเดี๋ยวปอดชื้นเดี๋ยวก็เอ่อภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยเป็นนิดๆหน่อยๆน่ะเป็นยันโตอ่ะคนเศษสองอ่ะ แต่ว่าวันเดือนปีเกิดอันเนี้ยเราก็จะมาบอกถึงว่า วันเดือนปีเกิดอันเนี้ยนะเรานับตามเลขเจ็ดตัวข้างล่างก็เป็นห้าข้างตัวแถวที่สามเขาเป็นเลขสามเขาเป็นคู่สมพลหนึ่งแหละ ทีนี้ว่าตัวเลขแถวที่สองเนี่ย หินะเนี่ยเลขแถวหนึ่ง กระดุมพระแถวสองสุภะเป็นแถวสามเนี่ยบวกแล้วได้แปด ก็เป็นคู่ถกปัญหากันจนปัญหาเนี่ยใช่แล้วใน ในการถก ปัญหาอันเนี้ยถ้าถกกันแล้วมีความเข้าใจแล้วแปลว่าอันนี้แปลว่าใช่ นะแปดกับสี่ ถ้าแถวที่สามเนี่ยคือเลขทนังเนี่ยทนังเป็นอุตสาหะเนี่ยดูนะ คือเราเขียนมัน บริวารอายุเดชสีไว้ข้างบนแล้วทนังเนี่ยเลขสามเนี่ยศาสตร์จะเป็นเลขสามกัมมะเป็นเลขห้าบวกแล้วเนี่ยได้สิบเอ็ด ราชาโชคเกาะดาวพฤหัส เกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นงานเป็นอะไรพวกนี้อันนี้เขาเขาคือเขาลักษณะ ใจบุญสุนทานแบบว่าคือ กอบเอาไว้ในอกทั้งนั้นคือรับลักษณะเหมือนกับว่ารักลูกรักหลานอะไรทำนองนั้นน่ะ คือแถวที่สี่ก็คือข้างบนเป็นมนตรีปิตาเนี่ย มาเกาะพันธุ เลขสี่มาเกาะลาภะเป็นสิบสี่เกียรติและเครดิตอันเนี้ย เกียรติและเครดิตอันเนี้ยนะคือ เป็นลักษณะว่า บ้านเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องอะไรทุกอย่างนะแต่เขาก็อยู่อย่างแบบว่าสุขสบายนะมีบ้านมีช่องแบบว่าเรียกว่าบ้านนี่โอโถงอยู่สบายไม่ไม่ลำบากที่ฐานที่นั่งเขาก็ไม่ลำบากเหมือนลักษณะว่าดวงเนี่ย ถึงแม้ว่าภายในครอบครัวจะมีปัญหาแต่ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับว่าเขายืนหนึ่งขึ้นมาเหมือนลักษณะว่ามี สิ่งอะไรที่มาอุ้มเขาไว้โดยที่ทำให้เขาตั้งแต่เล็กจนโตเขาก็ไม่ได้ลำบากเท่าเท่าไหร่ นะแถวที่ห้าเนี่ย คือบริวารเนี่ยมาตาปุตตะ ตัวตัวเดียวกันเลยนะเลขห้าเลขห้าเนี่ยพยายะเลขเจ็ดรวมแล้วได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดเนี่ยนะกับเลข สิบเจ็ดเนี่ยคือกำลังของพระพุทธนะที่เคยสอนไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วเนี่ยสิบเจ็ดคือช้างสิบเจ็ดเชือก พระพุทธสร้างด้วยช้างสิบเจ็ดเชือกกับพระเสาร์เป็นคู่สมพลดวงดวงนี้มีคู่สมพลอยู่สองอันเลยนะ สองสองที่เลยนะเนี่ยหนึ่งก็คือตรงมรณะสองก็คือพยายะเนี่ยเป็นคู่สมพล สี่กับเจ็ดเป็นคู่สมพลไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนอะไรต่ออะไรทำสิ่งเร้นลับสิ่งที่งานที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกันเนี่ยอันนี้เขาเขา บางทีดวงอันนี้เขาก็ทำนะ สิ่งเร้นลับสิ่งอะไรแล้วทำแล้วเป็นคู่สมพลก็บางทีเวลาทำเนี่ยมันก็ เด่นดังมีความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนอกจากว่าถ้าปีไหนเนี่ยดวง เอ่อตัวคู่สมพลแต่ละตัวเนี่ยถ้าเกิดมีพวก กาลีมาเกาะเงี้ยอาจจะความสำเร็จอาจจะ มีความ ลำบากยากแค้นมามาก่อนแล้วถึงจะไปเจอความสำเร็จเอาที่หลัง อันที่หกเนี่ยเดชก็คือโภคาเลขหกอริเลขหก ภาษาก็คือเลขหนึ่งรวมกันแล้วเนี่ยบวกกันแล้วได้สิบสาม สิบสามมหาอุด สิบสามมหาอุดเนี่ยเกาะวันเกิดของเขาซึ่งเป็นพระอาทิตย์พระอาทิตย์สร้างด้วยสิงโตหกตัวเนี่ยตนุของเขาเนี่ยที่เป็น เลขหนึ่งเนี่ย ก็เปรียบลักษณะเหมือนพระอาทิตย์สร้างด้วยสิงโตหกตัวแต่อย่าลืมว่าเขาเกิดเดือนแปด อาศัยคือเรือนพระราหูอยู่เรื่องของเรื่องไอเดือนเกิดอันเนี้ย คือเป็นอาทิตย์ก็อาทิตย์ไม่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  ไม่เต็มที่คือเขาเป็นเดือนแปดเขาไม่ใช่เกิดเดือนหนึ่งนะแล้วก็ทาสาเนี่ยเป็นหนึ่งก็บวกแล้วสิบสามคือความสำเร็จเกี่ยว กับกิจการที่ทำกับส่วนรวม ส่วนรวมปีนี้เป็นอะไรเป็นสีถ้าเขาทำกิจการกับส่วนรวมเนี่ยเขาก็จะพบความสำเร็จปรึกษาหารือเกี่ยวกับส่วนรวม เขาก็จะเกิดความสำเร็จนะแถวที่เจ็ดก็คือมัชฌิมาเป็นกาลีคือเลขเจ็ดปันธนิกาลีคือ เลขเจ็ดทาสีเลขสองบวกแล้วสิบหก สิบหกเนี่ยนะคือเขาคิดอะไรคิดอย่างกับอลังการงานสร้างแบบเหมือนกับจะหาเงินเนี่ยกูจะต้องหาให้ได้เยอะๆแต่ว่าเขายังบางทียังยังลืม การคำนวณผลเรื่อง ความรอบคอบ เรื่อง อะไรต่อมีอะไรอีกหลายอย่าง ซึ่งบางทีก็อาจจะทำให้พลาดได้คือเขาคำนวณผลเนี่ยอยากจะได้เนี่ยรายได้เงินทองเนี่ยแม้กระทั่งเวลาบางทีทำเรื่องซึ่งบางที คนส่วนน้อยเขาทำกันเขาก็ทำทำเพื่อครอบครัวเนี่ยอยากให้ครอบครัวมี มีความสุขมี ความอลังการงานสร้างมีเงินเยอะๆให้ครอบครัวได้ใช้จ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย คือเขาว่าถ้าเขาเกิดเขาทำเงินตรงนี้มีเนี่ยครอบครัวจะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขา เขาสามารถให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสิบหกพระโสรภทำอะไรเนี่ยอลังการในสิ่งที่เป็นหินะ ดูเลขสองแถวที่หนึ่งเป็นหินะใช่ไหมแล้วกระดุมมาเกาะกระดุมพระแถวที่สองเนี่ยเป็นเงินหมุนเวียนแล้วมาเกาะทาสีแถวที่สามเนี่ยเป็นครอบครัว บางทีเขาคิดคาดการผิดเนี่ยตัวหินะเลขสองข้างบนเนี่ยมัน ปีนี้มันเป็นมูละมันทำให้เขาสูญเสียเงินเป็นล้านล้านได้ เพราะว่ามูละหินะแปลว่าการเสีย แล้วมันเสียตรงไหนเราก็ดูจับดูสิว่าไอ้เลขสองที่เป็นมูละหินะเนี่ยมันไปเกาะอะไรก็เกาะกระดุมพระเงินหมุนเวียนไงเงินหมุนเวียนที่เขาหมุนเวียนเอามาจากครอบครัวด้วยนะบางทีเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยเวลาลงตรงนี้ลงการที่ว่านึกว่าจะได้กำไรอะไรเงี้ยนะเขาก็ดึงของเงินในครอบครัวมาด้วยนะดึงไปแล้วเลยทำให้ ปีนี้ทั้งตัวเขาและทั้งครอบครัวเสียหายเงินเป็นล้านล้านในดวงชะตาอันนี้นะ แต่ว่าถามว่าเขาจะเป็นอะไรไหมเขาไม่เป็นอะไรหรอกค่ะเพราะว่าตัวดาวทนังอุตสาหะเขาก็ยังมี ความมุมานะ บากบั่นของส่วนรวมของเพื่อนฝูงของคนที่มาร่วมเกี่ยวกับการทำสิ่งที่ ทำงานตัวที่เขาร่วมมือร่วมใจกันเกี่ยวกับพี่น้องเกี่ยวกับอะไรเนี่ย เอ่ออันนี้เนี่ยเป็นคู่สมพลก็ยังพอได้ผลเป็นบางกลุ่ม ในดวงดวงนี้เหมือนลักษณะว่าทำงานกับคนหลายกลุ่มอ่ะ กลุ่มหนึ่งเนี่ยมันถ้ามันผิดพลาดแบบเขาก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เป็นฐานรองรับได้ เพราะฉะนั้นดวงนี้ก็ไม่เป็นไรมา ในการบางทีเสียเงินตรงนี้อาจจะไปได้ตรงโน้นเสียตรงโน้นอาจจะมาได้ตรงนี้เนี่ย อันนี้เนี่ย คือเขาดำเนินการด้วยความที่ว่า เขาไม่ตกใจเขาจะค่อยๆทำไปแล้วเดี๋ยวก็มีผลสำเร็จขึ้นมาในดวงดวงนี้นะ แล้วก็ในดวงดวงนี้คือเป็นดาวอาทิตย์ อ่าเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยดาวอาทิตย์คือสิงโต สิงโตเนี่ยหกตัว นับไปดาวอาทิตย์เนี่ย ก็คือคาถาเนี่ยที่จะสวดสำหรับ ดาวอาทิตย์เนี่ยก็คือ คาถาบูชาพระปางถวายเนตรหกจบ เราก็อ่านตามที่ว่าในเนี่ยในในในนี้ลงให้แล้วก็อ่านไปเลยเพราะว่าเดี๋ยววันหลังจะมาลงดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธดาวพฤหัสดาว เสาร์ดาว พระราหูดาวศุกร์เนี่ยจะจะลงเกี่ยวกับคาถาที่สวดเนี่ยทำไมถึงจะมาลงคาถาที่สวดก็เพราะว่าเวลาที่ จะ ดับดาวกาลีหรือว่าพระเคราะห์ตัวไหนเสวยอายุเราจะได้สวดเป็นอันนี้ก็สวดอุเทตะยันจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปะทวิปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวันนังปะทวิปภาสังตยัชชะคุตตาวิหะเรมุทิวะสังเยพรามนาเวทคุ สัพพะธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาระยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกตวาโมโรจรติเอสนา นะ ก็คือว่าเป็นลักษณะว่า หกจบที่สวดมาเนี่ยแต่ถ้าเป็น เป็นแบบว่าเป็นตัวย่อก็มีนะตัวย่อก็มีก็ไปหาอ่านเอามีตัวย่อแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะ ดับดาวกาลีหรือว่าพระเคราะห์ตัวไหนเสวยอายุเราต้องสวดบทเต็มมันถึงจะได้ผลนะเศษของเขาก็คือเศษสองจะคลองไข้มีโรคร้ายรับประจำยูกยาจะหาทำบอถูกแท้จนแก่ตัว นี่ลงไว้ให้หมดเลยสำหรับคนวันอาทิตย์ แล้วก็สำหรับคนตกเศษ อันนี้ตกเศษสอง เดี๋ยวจะบอกให้อีกทีว่าตกเศษสองเพราะอะไรก็เพราะว่ากงกลางมันไม่ใช่หนึ่งมันเป็นแปดก็คือเดือนแปดข้างละข้างบนเป็นหนึ่งเป็นพระเก้าข้างหลังเป็นสข้างล่างเนี่ยมรณะเป็นสามก็คือเป็นสิบสองสิบสองเนี่ยคือตัวสิบนี่ต้องตัดออกเหลือสองก็คือเศษสองนะเข้าใจนะแล้วเดี๋ยวจะมาบอกเรื่องเกี่ยวกับ ทำยังไงให้ พระเคราะห์ดวงไหนเสวยอายุพระเคราะห์ดวงไหนจะดับดาวกาลีแล้วจะให้ เหมือนกับว่าทำบุญทำกุศลเพื่อที่จะ สะเดาะพระเคราะห์ให้ดวงเราดีๆเนี่ยเดี๋ยวคลิปต่อๆไปมันก็จะมีตรงนี้ แล้วก็จะมาบอกถึงเลขฐานวันนะ วันเกิดเดิมเนี่ยสมมติว่าคนเกิดวันพุธนะ คนเกิดวันพุธเนี่ยไม่ใช่ว่าทั้งวันเลยวันพุธเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ยหกโมงเช้าเนี่ยเกิดมาเนี่ยเป็นวันพุธ แล้วไปถึงน่ะหกโมงเย็นแล้วเลยไปหกโมงเย็นไปถึงเจ็ดโมงแปดโมงแล้วจะเป็นวันพุธไม่ใช่นะคะ เลยหกโมงไปเนี่ยมันจะเป็น ฤกษ์ของพระราหูนะจะเป็นวันของพระราหูพุธกับพระราหูเนี่ยมันจะแยก ยี่สิบสี่ชั่วโมงจะแบ่งกันเป็นคนละสิบสองชั่วโมงนะต้องเข้าใจนะแล้วถ้าพระราหูเนี่ยจาก หกโมงหนึ่งนาทีเลยไปจนยันหกโมงเช้าเนี่ยพอหกโมงเช้ามันจะเป็นวันพฤหัสเลยนะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่าคือ หกโมงเนี่ยมันจะต้องนับเอาหกโมงเนี่ย หกโมงหรือตีห้ากว่าๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนวันละ ก็อย่างที่บอกเนี่ย วันพุธถ้าเกิดวันพุธ หกโมงเกิดมาก็เป็นวันพุธแต่ถ้า ตีห้าตีสี่ตีอะไรไม่ใช่วันพุธละโน่นเป็นวันอังคาร แต่ถ้าเกิดหกโมงเป็นวันพุธเกิดมาเนี่ยลงไปถึงหกโมงเย็นเนี่ยเลยไปหนึ่งนาทีก็คือวันพระราหู พระราหูสิบสองชั่วโมงไปถึง พระไปถึงหกโมงเช้าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นวันพฤหัสนะ เข้าใจนะแล้วเลขฐานเดือนก็คือให้ถือ เดือน ทางจันทรคติยึดเอาขึ้นแรมตามปฏิทินนะ เลขฐานปีเปลี่ยนปีนักษัตริย์เมื่อขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้านะไม่ใช่เป็นปีใหม่เนี่ย วันที่หนึ่งมกราอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะเปลี่ยนปีนักษัตริย์คนคือโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาใช้เปลี่ยนปีนักษัตริย์เมื่อขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าเป็นเกณฑ์ไม่ใช่มกรากุมภามีนาอะไรปีใหม่อะไรพวกเนี้ยไม่ใช่ปีใหม่เนี่ยเป็นขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าเป็นปีใหม่ของคนไทย แล้วก็ต้องให้ยึดเอาอายุย่างเป็นเกณฑ์ ถามอายุจากลูกค้าเนี่ยเวลาเขามาดูดวงอะถามว่าเท่าไหร่เราก็ต้องคิดให้เป็นอายุย่างไม่ใช่ว่าอายุเต็มพอดีแล้วก็มาดูไม่ใช่เราต้องหาอายุย่างให้เป็นเกณฑ์มันถึงจะมานับบริวารอายุเดชสีแล้วตัวไหนเนี่ยเป็นตัวอายุย่างก็นั่นแหละ ไฟไว้ตัวนั้นเลยนะแล้วตัวที่ ผู้ที่เกิดพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่มกราคมกุมภามีนาเมื่อหาอายุย่างได้แล้วให้ลบด้วยหนึ่งเสมอ ทำไมถึงเป็นงั้นก็เพราะว่าสมัยจอมพลปพิบูลสงครามเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย ไอ้พศเนี่ยมันเหลืออยู่เก้าเดือนเองเพราะว่าเขาจะ แบบว่าเขาจะยึดปีใหม่เป็นเป็นอีกอย่างหนึ่งเขาก็เลยหายไปสามเดือนปีเอ่อ หายไปสามเดือนตัวตัวกลายเป็นว่าเหลืออยู่เก้าเดือนปีนั้นน่ะไม่ได้สิบสองเดือนเหมือนทุกทีนะ เออ ทีนี้ว่าจะขอเพิ่มอีกนิดหน่อยว่าในดวงดวงนี้เกิดวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสามสิบหกปีละกา นะ ปีละกานะ เธอเป็นคนวันอาทิตย์แรมสิบห้าค่ำเดือนแปดย่างยี่สิบเก้าปีนะ ตัวอันนี้ย่างยี่สิบเก้าปีนะแม่หมอดูแล้วเนี่ยก็คือ ตัว ย่างยี่สิบเก้าปีเนี่ยพระอังคารเสวยอายุมาตั้ง เจ็ดแปด ปีแล้วนะแต่ว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายแล้วเนี่ยพระอังคารเสวยอายุเราถ้าเกิดว่าในดวงดวงนี้พระอังคารเสวยอายุเนี่ยจะทำไงก็คือ ก็เอาไป ไปเอ่อเกี่ยวกับว่าไปทำสังฆทานถวายวัด เกี่ยวกับไปปล่อยปลาแปดตัว เกี่ยวกับ แล้วก็มีไปปล่อยปลาแปดตัวทำบุญทำกุศล จุดธูปจุดเทียนก่อนจะไปสวดมนต์คาถาพระวันอังคารเนี่ย เอ่อแล้วก็ไปเดี๋ยวคลิปหน้านะจะมาพูดถึงเรื่องการเสวยอายุให้มันแน่นๆกว่านี้วันนี้เนี่ยเรามาพูดถึง ดาวที่ว่าตัววันเกิดของวันอาทิตย์ก่อนนะ วันอาทิตย์อันเนี้ยปีนี้เขาเป็นสีนะเขาจะมีอะไรโชคดีเกี่ยวกับอะไรเราก็ดูเกี่ยวกับส่วนรวมที่ไปร่วมมือร่วมใจร่วมกันทำกิจการหนึ่งสองหีนะเนี่ยเป็น หีนะเนี่ยตัวแถวบนเนี่ยเป็นมูละก็แปลว่าเนี่ยหีนะมูละเนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงว่า ถ้าโยงไปถึงโภคาเนี่ยนะมันหมายถึงว่าการขายที่ขายทางขายบ้านได้แต่นี่ไม่ใช่มันโยงไปถึงภาษีหมายถึงครอบครัวก็แปลว่าเขาเนี่ยนะเอาเงินตรงที่ว่าเสียเงินไปเป็นเอ่อลักษณะว่ามีการเสียหายเกี่ยวกับเรื่องเงินหมุนเวียนเนี่ยแล้วก็ของครอบครัวก็เสียหายตามไปด้วยเนี่ยไปด้วยกันเลยทั้งครอบครัวแล้วก็ตัวตัวเขาเองเนี่ยเสียหายเงินไปประมาณล้านสองล้านเนี่ยแหละ เสร็จแล้วตัวธนังอุตสาหะเขาก็พยายามมุมานะอุตสาหะเกี่ยวกับเรื่องเงินเก็บเงินอะไรเกี่ยวกับพี่น้องเนี่ยก็เหมือนกันมุมานะอุตสาหะเกี่ยวกับว่าอยากจะให้เขาเนี่ยไปขอเงินคืนจากคนที่เอาเงินไปเนี่ยแล้วมันลงมรณะเป็นอุตสาหะเนี่ยก็คือต้องเพียรพยายามไปตามตื้อตามขอตามทวงหน่อยนะ อ่าอ่าในนี้มันเป็นคู่สมพลนะคิดว่า ในนี้จะได้จะได้กลับมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ตัวปีตาเนี่ยปีตาเป็นมนตรีผู้ใหญ่ที่สูงอายุเนี่ยหน้าตา หน้าตาดีน่ะลักษณะทำ ทำงานเกี่ยวกับทำกฎหมายทำเกี่ยวกับอะไรเนี่ย คือเป็นคนช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ ตรงนี้เกี่ยวกับเอ่อเป็นคนช่วยเหลือเกื้อกูลกับได้แม้กระทั่งพี่น้องก็ยังเกาะปีตาตัวนี้เลยมันอาจจะไม่ใช่หมายถึงพ่อถึงลุงถึงอะไรอาจจะหมายถึงคนอื่นซึ่งเป็นคนแบบว่านับ รักใคร่ชอบคอนับถือกัน เอ่อก็มาช่วยเหลือตรงนี้ได้ปรึกษาหารือเกี่ยวกับเขาได้ปีตาเนี่ย อ่าตัวมาตาเนี่ยตัวมาตาเป็นดาวบริวารคือดาวบริวารเกาะปุตตะก็มาตาตรงนี้ก็ถ้าแปลว่าแม่เนี่ยแม่เขาก็ใช้ชีวิตเอ่อเป็น เอ่อเป็นธรรมดาไปเรื่อยๆอย่างก็ดูลูกแบบว่า ทำเกี่ยวกับอะไรต่อมีอะไรคือแม่ก็ คือดูอยู่ก็คือไม่ได้ละทิ้งลูกแต่แม่ก็ปฏิบัติงานตามที่แม่เคยทำมาบนปกติ โภคาเป็นเดชก็คือบ้านช่องอะไรเงี้ยเขาก็มีบ้านมีช่องมีมีตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยก็เรียกว่าใช้ได้อะแต่ว่าก็หน้าที่การงานเนี่ยกับโภคาเนี่ยมันก็มีอลิไง อลิตัวเนี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นลักษณะว่ามันมาครอบเอาไว้เลยว่าเนี่ยจะมีบ้านก็ต้องก็ต้องหาเงินตัวลาภะก็เหมือนกันน่ะ จะมีจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานจะยกระดับตัวเองให้สูงก็ต้องมีเงินเยอะในดวงนี้ก็ดาวหกเนี่ยมันเป็นอริก็คือเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี้ยศัตรูที่เป็นตัวสำคัญก็คือเรื่องเงิน เงินมีบ้านมี หลักทรัพย์มีอะไรเนี่ยก็คือหาเงินแล้วเขาก็กำลังทำอยู่นะในการหาเงินหาทองเนี่ยตัวมัชชิมาเป็นกาลีก็คือตอนนี้อย่าเพิ่งไปหาหุ้นส่วนที่ที่มันลงพยายะที่เป็นยังที่ว่าเป็นคู่สมพลเนี่ยครั้งแรกๆเนี่ยมันก็ดีอยู่นะคู่สมพลตัวเนี้ยแต่ปีนี้อย่างว่านะเป็นมัชชิมาเป็นกาลีแต่ว่ามันก็ยังเป็นคู่สมพลอยู่ไงอาจจะปีนี้ไม่ดีปีหน้ามันอาจจะดีกับเราเงี้ยคือก็โกรธก็อย่าไปโกรธนานน่ะรักก็อย่าไปรักมากเนี่ยไอ้เพื่อน เป็นหุ้นส่วนเป็นอะไรพวกนี้ก็เหมือนกับเป็นดวงของถ้าเกิดเป็นเป็นแฟนเป็นเมียเป็นอะไรเงี้ยโกรธก็โกรธอย่าไปโกรธนานรักก็อย่าไปรักมากอะไรเงี้ยเราก็ดูเหตุการณ์ไปถ้าเหตุการณ์อันไหนดีเราก็จับอันนั้นถ้ามันดูแล้วไม่ค่อยเข้าท่าเราก็ปล่อยมันไปก่อนปล่อยมันให้มันให้มันไปตามเรื่องของมันไปก่อนนะไอ้ดวงดวงเนี้ยนะ ส่วนตนุเนี่ยตนุเนี่ยนะตัวเขาเองก็อย่างที่บอกอ่ะเกิดเดือนแปด เกิดเดือนแปดเนี่ยใส่เรือนพระราหูอยู่ไงแต่ว่าเลขเจ็ดตัวเขาไม่เอาแปดมาลงไงเขาก็ต้องเอาแปดเนี่ยกลายเป็นหนึ่งเก้าเป็นสองสิบกลายเป็นสามสิบเอ็ดกลายเป็นสี่สิบสองกลายเป็นห้าเนี่ยมันจะเป็นสมมุติขึ้นมาเนี่ยในเดือนชะตาเนี่ยถ้าใครเกิดเดือนหนึ่งก็ใส่ไปเลยเดือนหนึ่งตรงตรงตนุเนี่ยใครเกิดเดือนสองก็ใส่เดือนสองใครเกิดเดือนสามก็ใส่เดือนสามใครเกิดเดือนสี่ก็ใส่เดือนสี่ใครเกิดเดือนห้าก็ใส่เดือนห้า ใครเกิดเดือนหกก็ใส่เดือนหกใครเกิดเดือนเจ็ดก็ใส่เดือนเจ็ดก็เนี่ยเลขเจ็ดตัวแต่ถ้าเป็นเดือนแปดแล้วก็อย่างที่บอกข้างต้นแหละ เดือนแปดใส่เลขหนึ่งเดือนเก้าใส่เลขสองเดือนสิบใส่เลขสามเดือนสิบเอ็ดใส่เลขสี่เดือนสิบสองใส่เลขห้าอยู่ตรงกลางเนี่ยนะตรงแถวกลางตรงแถวของชาติปัจจุบันนะ ตรงตนุเนี่ย เข้าใจนะที่บอกเนี่ยที่มาคลิปนี้ก็จะมาบอกเรื่องนี้โดยตรงแล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ยทำไมมันถึงจะต้องมาบวกลบคูณหารตรงนี้เพื่อบวกลบลงมาไม่ใช่ห้านะเอาแปดเข้าไปรวมด้วยนะกลายเป็นสิบสองเศษสองเนี่ย เศษสองเดี๋ยวเราจะรู้ว่า เราจะทำอะไรเกี่ยวกับเศษ เศษของ เดี๋ยวจะมีเศษซึ่ง เราจะรู้ว่าเรา จะให้เลิกให้ยามใครที่จะมาให้เราออกรถ ใครที่จะให้เรามาดูดวงขึ้นบ้านใหม่ใครที่จะให้เราเนี่ยมาดูดวงสร้างหอสร้างคอนโดสร้างอะไรเนี่ยนั่นน่ะเราต้องดูจากเศษตรงนี้เข้าใจนะตรงนี้นะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยว ประมาณวันพุธวันพฤหัสเนี่ยมันก็จะมีคลิปออกมานะแล้วนี่นะขอขอบใจคนที่มาทำคลิปให้นะฝีมือสุดยอดเลย เนี่ยทำฝีมือสุดยอดเนี่ยพวกเราทั้งหลายเนี่ยก็น่าจะมาให้ เออ กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอพบพร สอนดูดวงนะกดเยอะหน่อยแหมกดนี่แหมเวลากดนี่กดไม่เยอะเลยเนี่ยมีแต่คนที่รักๆเนี่ยที่กดมาเยอะเนี่ยคนที่เราก็ไม่รู้รักเราหรือเปล่าเนี่ยเห็นรู้สึกจะไม่ค่อยกดมาเท่าไหร่นะขอให้กดมาเยอะหน่อยนะแม่หมอจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปแม่อย่างนั้นเนี่ยมันกำลังใจมันหมดเนี่ยแล้วคนให้คนที่มาทำคลิปอันเนี้ยคิดดูสิเนี่ยเขาฝีมือระดับเนี่ยพระการแค่ไหนเขายังยอมมาทำให้ให้แม่หมอเนี่ยตามธรรมดาถ้าให้แม่หมอทำแม่หมอทำได้ท่านที่ไหนล่ะใช่ไหมเนี่ยการที่ทำอะไรพวกเนี้ยคนที่ทำพวกเกี่ยวตัดต่อพวกเนี้ยก็ต้องรู้แล้วว่าเนี่ยมันทำยากแค่ไหนถูกป่ะ นะแค่นี้ล่ะขอฝากไว้แค่นี้ขอจบ คลิปแค่นี้นะคลิปที่เจ็ด ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ